ดีนะครับผมวันนี้ก็เจอผมช่างบอยร้อยวีเหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูเนื้องานกัน ของเล่นรถตู้ครับผม ชิ้นนี้นะครับเป็นสเกิร์ตด้านหน้านะครับผมเหมาะสำหรับสายซิ่งนะ อันนี้เดี๋ยวจะไปส่งให้ช่างสีทำจุดเด่นของทางร้านครับ ห้อยตัวได้นะครับผม ห้อยตัวได้ เป็นงานไฟเบอร์ครับผม แต่เปรียบเสมือน งานพลาสติก นี่นะ นิ้วเดียว น้ำหนักจิ้มนิ้วเดียวนะครับ ยกนิ้วเดียว นิ้วเดียว นิ้วเดียวครับผม ตัวนี้เป็นสเกิร์ตหน้านะ เดี๋ยวจะส่งทำสีแล้วนะครับผม นี่ครับ ห้อยตัวได้นะครับผม ยังไงก็แตกไม่ต้องกลัวไม่ต้องถามว่าแตกไหมยังไงก็แตก พลาสติกแม่งยังแตกได้เลย อยากได้นะครับผม ติดต่อมา แล้วก็ส่วน เราก็หาเพื่อนร่วมงานอยู่นะครับผมว่า ใครที่ เป็นช่างสีนะครับผม อยากร่วมงานด้วยกันติดต่อมานะครับผมขอให้คุณมาแค่เครื่องมือทำมาหากินของคุณ มาคุยกับเราได้นะครับผมเรื่องราคา มาคุยกันก่อน มาดูฝีมือก่อนนะครับผมแล้วเราถึงจะตกลงราคากันได้นะครับผม นี่นะครับ หนึ่งซ่าตู้ซิ่งชลบุรี หรือว่าช่างบอยร้อยวิ ทาง Facebook ก็ เป็นกลุ่มนะครับผมส่วน Facebook หลักก็ร้อยเอกยูชีจิน TikTok ก็บอยคนเดิมครับผม คลิปนี้มีประโยชน์นะครับผม ก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อย ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เนื้องานนะครับผม เป็นไงครับเป็นไง สไตล์พลาสติก ขอบคุณนะครับ นี่นะครับเป็นห้องพ่นนะครับผมบรรยากาศในห้องพ่น ของเรานะครับ เดี๋ยวเปิดไฟก่อน ในห้องพ่นก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ประมาณนี้ครับ